มาแล้วครับขบวน ตองห้านะครับ วันนี้ก็ได้ QSY คันเดิมนะครับห้าสองสามหนึ่งนะครับทำขบวนมานะครับวันนี้ วันนี้ไม่รู้ว่าจะมายาวหรือเปล่านะครับขบวนตองห้า ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับวันนี้ ไปแล้วครับขบวนตองห้า บนห้าเก้าไปแล้วนะครับ ไปเมื่อตอนตีสองนะครับห้าเก้า